สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว ดี ซี ทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านของคุณหนึ่งนะคะ ที่อำเภอเวียงชัยนะคะ บ้านของคุณหนึ่งนะคะ ขนาดการติดตั้งนะคะอยู่ที่ สิบ กิโลวัตต์นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมผลงานการติดตั้งที่บ้านของคุณหนึ่งกันนะคะ ตามเข้ามาเลย มาเพื่อนๆเรามาชมผลงานการติดตั้งของบริษัทเรากันนะคะ เชิญด้านนี้เลยค่ะโอ้โหเป็นระเบียบเรียบร้อยดีจริงๆเลยนะคะ โอเคที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวสีขาวตัวด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวอินเวอร์เตอร์นะคะ ซึ่งของเราเนี่ยใช้ของหัวเว่ยนะคะ ลูกค้าจะมั่นใจได้เลยว่าเป็นตัวอินเวอร์เตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในท้องตลาด ตอนนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นเนาะจะมีแสงสีเขียวขึ้นค่ะ แสดงว่าตอนนี้ on process เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นตู้เบรกเกอร์นะคะ ซึ่งการเก็บงานของบริษัทเราดูได้เรียบร้อยมากนะคะ สายรางต่างๆนะคะ เป็นอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็เดินขึ้นด้านบนนะคะ ท่อที่อยู่ด้านนู้นนะคะ ก็เป็นท่อเหล็กด้วยนะคะ ซึ่งลูกค้าจะมั่นใจได้เลยว่าถ้าลูกค้าติดตั้งกับบริษัทเราเนี่ยนะคะ จะได้รับมาตรฐานรวมถึงการออกแบบจากวิศวกรที่มีอามีประสบการณ์ ยังไงก็เดี๋ยวเราไปรับชมแผงกันเลยด้านบนนะคะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ตำแหน่งติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยสวยงามด้วยทีมช่างที่มีคุณภาพของ DC Solar นะครับ
ค่ะและนี่นะคะก็คือผลงานการติดตั้งของเรานะคะ สิบ กิโลวัตต์นะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่นิกนะคะ หรือว่าเจ้าหน้าที่นะคะ เราก็จะมีช่องทางในการติดต่อไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook แอดนะคะ หรือว่าโทรเข้ามาที่บริษัทของเราก็ได้นะคะ ปรึกษาก่อนได้ค่ะ เราจะมาออกแบบให้กับลูกค้านะคะ ตรงใจลูกค้าแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะ นี่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ